วันนี้ได้สั่งอะไรมาจากกทมนะครับ อะไรก็มาถึง
โอกาส
ร้าน
ไปเลยโอ้โห
เรียบร้อยแล้วนี่ครับ
ก่อนนะครับคนนี้ยิงประตูแรก
เออ
เมื่อหนึ่งประตูหนึ่งนำ4-1นาทีที่67 1ชั่วโมงผ่านไป
สั่งมาจากร้าน
สกอร์ขาดแล้วนะครับ
อาจารย์นพดลนะครับ เป็นเมมบอร์ดของตัวนี้นะครับ เมมบอร์ดตัวนี้แล้วก็ของ
ลุ้นนะครับ
พัดมาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนั่นนะครับ
เว็บนี้เป็น 2019ชนะด้วยสกอร์ 5-1 300 นะครับ
เดี๋ยวผมจะมาทำการรื้อ ดูซิว่า
อาร์เซนอลเต็ง 3บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผู้หญิงปีนี้
มันตรงปกไหม
ไปดูที่พักที่สื่อเขากันแนะกันแหนกาตาร์นะครับว่าคุณจัดออกมาเนี่ยเหมือนเอาปลาซาดีนไปยัดไว้ในกล่องนะครับเรียกว่า cabin village หมู่บ้านที่เป็นกล่องเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็
ส่งมาเมื่อ
ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ยังดูสวยงามอยู่
วานนี้นะครับอาจารย์แกส่งมาให้เมื่อวานนี่ครับ
ดูภาพต่อไปครับ
อันนี้สำหรับใครอยู่
แฟนบอล
รื้อออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ไปเช่าอยู่ นะครับอันนี้ก็ยังสวยงามอยู่ ดูอีกภาพหนึ่ง
นี่อะไร
อันนี้คือปั๊มเขา
นี่อะไรนี่คืออะไร
อยู่ในดินทราย เขาบอกว่าโอ้โหนี่ทำไมเขาเป็นปลาซาดีนที่ถูกตักแพงเข้าไปแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง
นี่คือกาวเหรอ น่าจะเป็นกาวนะ
ก็ แล้วเคบิน
ผมก็ไม่ได้สั่งในตัวนี้นะ
ราคาแพงมากนะครับราคาเนี่ยจะมีเท่านี้นะครับเวลาเข้าไปแล้วเนี่ย
เออ
พี่กระโดดคุณมีน้ำค่าไฟก็จับคู่ยัดเข้าไปในกล่อง
มีอีกกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะครับ
มีทุกกล่อง ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวมด้วยโอ้โห
ห้องน้ำรวม ประหยัดสุดขีดนะครับนู่นนะฮะดูในเคบิน
กล่องเล็กกล่อง กันกระแทกนะครับ กันกระแทกกันแตก
จริงนะ
สวยใช่เพราะว่าปลาซาดีนอยู่ในนี้นะให้พี่กระดกทายว่าคนหนึ่งเท่าไหร่
ทางร้านเขาก็รอบคอบดีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปิดดูกัน
ผมรับราคาแทบไม่ได้เลย
เลย นี่ไง200 ปอนด์นะเกือบ200 ปอนด์
9,000 บาทบวกค่าอาหารได้วันหนึ่งพอดี เป็นละหมื่นมีคนไทยต้องไปอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า
ราคาอยู่
เขาไม่สามารถจะไปอยู่โรงแรมที่มันแบบราคา 3-4 หมื่นหรอกเขาถึงบอกว่ากาตาร์ครั้งนี้ เป็นบอลโลกที่ไม่มีใครจดจำเพราะว่าที่พักก็ไม่ได้ดีไปสร้างชั่วคราวในแบบดินทรายอย่างเงี้ย
ค่าใช้จ่ายแพง
ไม่จ่ายแพง
มาแล้วครับ
คิดดูแล้ววันหนึ่งถ้าใครไปตกประมาณ 80,000 บาท ค่าโรงแรมนะครับอาหารเครื่องบินตั๋ว
เมมบอร์ดนะ สั่งมาจากทางร้านนพดล
รถไฟที่ต้องนั่งระหว่างสนาม บอลโลกปีนี้มีคนไทยไปน้อยมากนะครับที่ชกมานะครับ ก็ นี่ครับที่พักของกาตาร์นะครับ ไปดูหนังสือพิมพ์ตรงช่วงสำคัญเขารายงานว่าตัวซุปเปอร์ลีกที่เราเคยด่าไปเมื่อ2
มาอีกชั้นหนึ่งครับ
ปีที่แล้วนะครับที่มี 12 สโมสรใหญ่
ของใหม่กิ๊กอ้าวมันมาชิ้นเดียว
จะไปลงกัน มันจะกลับมาในปี 2024 ค่อนข้างแน่นะครับเพราะว่าบาร์เซโลนากับมาดริดเนี่ยเขาไปชวนยูเว่
มันมาชิ้นเดียว
จะกลับมาชวนลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูอาร์เซนอลอีก
ตัวนี้ไม่มา
เขาตั้งใจว่าจะกลับ
หรือว่าอยู่ในรังนี้
เพราะว่า 3-4 สโมสรข้างบนที่เป็นโลโก้เขายังไม่ยอมเลิกรานะครับ
ไม่มี ชิ้นเดียว
ถ้ามันกลับมาจริงไอ้บอล UCL มันจะกลายเป็น
ชิ้นเดียว
มันคล้ายๆกอล์ฟซาอุกับ PGA ครับภาพจะคล้ายๆอย่างนั้นเพราะเงินจะมากกว่าเยอะ
เออ
ทำไมมันมาแค่ชิ้นเดียว
สกอร์รอบแรกที่เป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ย